สุขภาพดี มีคุณธรรม นำประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านวังใหญ่ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านวังใหญ่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลวังใหญ่ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตพื้นที่บริการการศึกษา สี่ หมู่บ้าน ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังใหญ่ มีพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน สามสิบหก ตารางวา ซึ่งนายพลอย ภู่ทับทิม เป็นผู้บริจาคที่ดิน สร้างโรงเรียนนำโดยนายจรูญ ชำนาญกิจ กำนันตำบลพุเตย และประชาชน สร้างเป็นอาคารชั่วคราว เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เปิดทำการสอนเป็นครั้งแรก โดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยมีนายสกุลมานะธุระ เป็นครูโรงเรียนบ้านพุเตยมาจัดการเรียนการสอนคนแรก และรักษาการในตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านวังใหญ่ ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ครู สิบ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ห้องยูสเน็ต หนึ่ง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวศิริกาญจน์ สีเขียวสด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังใหญ่ การนำเสนอ ความพร้อมและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษา ในวันเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนที่ หนึ่ง มาตรการเตรียมความพร้อม ข้อที่ หนึ่ง ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน มีการจัดครูดูแลความปลอดภัยบริเวณหน้าประตูโรงเรียน และปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตามความจำเป็นเหมาะสม มีการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัย จัดหาและนำกล้องวงจรปิด เสริมความปลอดภัยครอบคลุมทุกพื้นที่ หนึ่งจุดสอง การจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้ปลอดภัย มีการตรวจสอบสถานที่และจุดเสี่ยงเป็นอันตรายต่อนักเรียน มีห้องน้ำ ห้องส้วม พร้อมใช้งาน สะอาด เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีการจัดโรงอาหาร มีที่นั่งเพียงพอ สะอาด ถูกสุขลักษณะ เป็นไปตามมาตรฐานสาธารณสุข มีครูดูแลนักเรียนในช่วงรับประทานอาหาร หนึ่งจุดสาม การให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ มีรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบถ้วนตามหลักโภชนาการและเพียงพอสำหรับนักเรียน มีการจัดห้องพยาบาลให้มีเวชภัณฑ์ยาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาดและตรวจสอบคุณภาพน้ำอุปโภคและบริโภคให้ได้มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข หนึ่งจุดสี่ การป้องกันภัยธรรมชาติ มีแผนเผชิญเหตุและวิธีการให้ความช่วยเหลือนักเรียน มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบถึงสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น อาทิเช่น ภัยพายุร้อน หนึ่งจุดห้า การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า มีการให้ความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียนและผู้ปกครอง รับมือสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กนักเรียน หนึ่งจุดหก การป้องกันภัยจากยาเสพติด การเข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัยยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด การเสริมสร้างทักษะชีวิตบูรณาการเรียนรู้การเข้าถึงรู้ทันพิษภัยของยาเสพติดทุกชนิด การร่วมมือกันระหว่างครู ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำรวจ สังเกต คัดกรอง โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หนึ่งจุดเจ็ด การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา การจัดสถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดอาวุธทุกชนิด หนึ่งจุดแปด การป้องกันการเล่นการพนันออนไลน์ มีแนวทางและมาตรการแก้ไขปัญหาการเล่นการพนันออนไลน์ และมีการสอดส่องดูแลไม่ให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ ข้อที่สอง การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน มีการวางแผนการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการวางแผนจัดกิจกรรมแนะแนว โดยเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบแนะแนวและการดูแลสุขภาพจิตของผู้เรียน ข้อที่สาม ด้านเครือข่ายและการสร้างความร่วมมือ มีการประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ระดับตำบล ชุมชน หมู่บ้าน เพื่อจัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของสถานศึกษา ทั้งในและนอกเวลาราชการ ตามความจำเป็นและเหมาะสม มีการประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือ จัดกิจกรรมเสริมทักษะชีวิต บูรณาการความร่วมมือการรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน เช่น วินัยจราจร สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ ข้อที่ สี่ การจัดสนับสนุนค่าใช้จ่าย มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนทุกคน งบเงินอุดหนุน มีโครงการการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้อที่ ห้า แผนเผชิญเหตุ สถานศึกษาปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุในสถานศึกษา สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ก่อนเกิดภัย สอง ขณะเกิดภัย และ สาม หลังเกิดภัย ตอนที่ สอง ด้านห้องเรียนคุณภาพ ข้อที่ หนึ่ง ด้านกายภาพในห้องเรียน ภายในห้องเรียนประกอบไปด้วย ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ชื่อครู ชื่อห้องเรียน วันเดือนปี บอร์ดวันสำคัญ มุมผลงานนักเรียน สถิตินักเรียน ข้อตกลงประจำห้อง ธุรการชั้นเรียน ตารางเรียน สมาชิกในห้องเรียน ชั้นวางรองเท้า และมุมอุปกรณ์ทำความสะอาด ข้อที่ สอง ด้านการจัดการเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และมีสื่อการเรียนรู้ ข้อที่ สาม ด้านนักเรียน นักเรียนแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน มีความสะอาดด้านร่างกาย เช่น เล็บ ผม ฟัน และนักเรียนได้รับอุปกรณ์การเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ สาม จุดเน้นและนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม หนึ่ง โรงเรียนมีโครงการเกี่ยวกับการน้อมนำศาสตร์พระราชา เช่น กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ สอง โรงเรียนมีโครงการจัดการเรียนรู้ประชาธิปไตย เช่น กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน สาม โรงเรียนมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา สี่ โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย คิดเลขเป็น เช่น กิจกรรมสอนซ่อมเสริม กิจกรรมเขียนตามคำบอก กิจกรรมท่องสูตรคูณ ห้า โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี หก โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมพัฒนาการจัดการศึกษาเรียนรวม เช่น กิจกรรมพัฒนาการจัดการศึกษาการเรียนรวม เจ็ด โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ เช่น กิจกรรมเครื่องประดับศิราภรณ์ แปด โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมและพัฒนาภาษาเพื่อการสื่อสาร เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส เก้า โรงเรียนมีการดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริเวณโรงเรียน สิบ นักเรียนทุกคนได้เรียนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน มีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพ สิบสอง โรงเรียนดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สิบสาม โรงเรียนนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการเพื่อการบริการอย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่ สี่ สรุปความพร้อมและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษาในวันเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดเด่นของโรงเรียนบ้านวังใหญ่ โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน และห้องเรียน ให้มีความปลอดภัยและสะอาด เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีห้องน้ำ ห้องสุขา ระบบน้ำประปา เพียงพอต่อความต้องการ ตอนที่ ห้า สิ่งที่โรงเรียนบ้านวังใหญ่ต้องการความช่วยเหลือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม การจัดสรรสวัสดิการบ้านพักของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา